อีกหนึ่งนักวิชาการที่ติดตามเรื่องนี้มาตั้งแต่วันแรกคืออาจารย์สืบสกุลกิจนุกรนะคะอาจารย์สำนักนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะนอกจากจะยืนยันว่าจะต้องปิดเหมืองตั้งแต่ต้นทางอาจารย์มองว่าฤดูการทำนาปีนี้มีข้อเสนอให้รัฐบาลช่วยเหลือชาวนาท่ามกลางวิกฤตในดินและน้ำที่รัฐยังไม่มีทางออกให้กับเกษตรกรค่ะ
นับเป็นเวลา2 เดือนครึ่งแล้วที่แม่น้ำกกแม่น้ำสายแม่น้ำรวกแม่น้ำโขงมีสารหนูและสารตะกั่วเกินค่ามาตรฐานในขณะที่รัฐบาลยังคงไม่มีความคืบหน้าใดๆในการแก้ไขปัญหาเพื่อนำไปสู่การปิดเหมืองแร่เหล่านั้นเดือนมิถุนายนเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นการทำนาข้าวประจำปีภาครัฐแนะนำว่าเกษตรกรสามารถใช้น้ำปนเปื้อนสารพิษเหล่านั้นในการเกษตรได้โดยจำเป็นต้องที่จะมีการปรับค่า pH ของดินให้มีความเหมาะสมแต่ในความเป็นจริงแล้วหลังจากที่ภาครัฐแนะนำก็ไม่ได้มีมาตรการเข้าไปส่งเสริมให้เกษตรกรทำการปรับปรุงค่า pH ดินเหล่านั้นอย่างเป็นรูปธรรมไม่มีวัสดุอุปกรณ์ลงไปสนับสนุนไม่มีเครื่องมือวัดค่า pH ของดินไปให้กับเกษตรกรนั่นหมายความว่าตอนนี้เกษตรกรกำลังทำนาปลูกข้าวนับแสนไร่โดยใช้น้ำที่มีสารพิษเหล่านั้นแล้วในเดือนตุลาคมและพฤศจิกายนข้าวนาปีเหล่านี้ก็จะออกรวงเก็บเกี่ยวผลผลิตคำถามก็คือว่านาข้าวเหล่านี้จะมีสารหนูสารตะกั่วปนเปื้อนเกินค่ามาตรฐานหรือไม่ภาครัฐมีมาตรการอะไรในการรองรับว่าถ้าหากเกิดมีข้าวปนเปื้อนสารโลหะหนักจะช่วยเหลือเกษตรกรอย่างไรที่สำคัญก็คือว่าภาครัฐก็ยังไม่มีแผนในการรองรับในกรณีที่เกิดสารโลหะหนักปนเปื้อนในผลผลิตการเกษตรและเราได้แต่หวังว่ารัฐบาลจะทำการปิดเหมืองเหล่านี้อย่างถาวรสักวันหนึ่งแม่น้ำกกแม่น้ำสายแม่น้ำรวกและแม่น้ำโขงจะกลับมาใสเหมือนเดิม